สวัสดีครับพบกับผม PK Channel วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Terraria เช่นเคย แล้ววันนี้ผมกำลังโดน กอบลินบุก ผมขอจัดการมันก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะไม่แนะนำตัวอะไรมาก เรามาเล่นกันเลย คลิปนี้วันเลยเกมก็ถัดมาจากเมื่อวานของคลิปที่แล้วนะครับ ย้ำว่าเป็นวันในเกม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโว้ย ปวดหูจากเมื่อคืน อัดคลิปมาก็เจอกอบลินบุก ก็เลยมาอัดให้ท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย สไปกี้บอล ฮาปูน เครื่องยิงฉมวก ที่บ้านผมก็กำลังฝนตกอยู่ เพราะฉะนั้นเสียงฟ้าเสียงลมอาจจะเข้ามาได้ ก็กราบขอโทษท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ และวันนี้ไม่ใช่ภารกิจหลักเราไม่ใช่การกำจัดกอบลิน แต่ภารกิจหลักเราก็คือการไปสู้บอส บอสวันนี้ก็คืออ่า อ่า Bane of Cthulhu ถ้าจำชื่อไม่ผิดก็ชื่อประมาณนี้แล้ว อยู่ใน biome Crimson เดี๋ยวก็จะไปจับการ เดี๋ยวก็จะไปจัดการมันเอง แต่ก่อนอื่นขอจัดการไอ้กอบลินพวกนี้ให้เสร็จก่อน อ่าจัดการให้หมดก่อน เออ ใช่เลยคลิปที่แล้วผมว่าจะบอกว่า จะพาไปดูห้องที่ผมสร้างไว้แต่ก็ยังไม่ได้พาไปดูเลย กับปืนที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือปืนมินิชาร์กซื้อมาจาก เอ็ม พี ซี พ่อค้าขายอาวุธปืน ส่วนคลิปที่แล้วผมยังไม่ได้รีวิวความสามารถของโล่ตัวนี้ใช่ไหม ถ้ากด ถ้ากด เอ่อ เคลื่อนที่สองทีมันจะเป็นการพุ่งชนทำให้ศัตรูเสีย damage ส่วนธนูนี้ผมก็เพิ่ง craft มาตอนเช้าๆ ใช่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 โคตรกระจอกอะหลังจากที่ผมได้ชุดนี้มา กอบบินโคตรกระจอกเลย ก่อนหน้านั้นตอนที่ผมยังไม่คิดว่าจะอัดเกม Terraria ผมเจอมันผมตายตลอดเลย กากว่ะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมจะพูดอะไรกับให้ท่านผู้ชม อ่า ฟัง คลิปนี้กับคลิปที่แล้วมันก็นานมาก แต่ก็จะพยายามลงให้ถี่ขึ้น จากปกติอาจจะลงตามใจฉัน เป็นสัปดาห์สองสัปดาห์ แต่เดี๋ยวก็จะ พยายามลงให้เร็วขึ้นนะครับ เฮ้ยมันก็ขัดจังเลยเนี่ย เสียงเกมดังไปไหม เดี๋ยวผมจะลดเสียงเกมให้ เอ่อ เสียงนี้ ประมาณนี้ อ่ะ เบาลงแล้ว ถ้าผู้ชมจะได้ยินเสียงผมมากขึ้น เยี่ยม อ่า Goblin Army has been defense ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยผมโง่มาก It me stupid ป้ายหลุมศพใครวะ อ่า ฝนตก วู้ ได้เงินมาหกทอง แต่ก็งั้นงั้น เดี๋ยววันนี้เราจะไปไบโอมคิมสัน แล้วก็ ไปสู้ บอสเบรนออฟคทรู นะครับ เออ กูเปิดกล่องทำไมวะ อ๋อ ที่จริงจะเก็บเงินนี่วะ ได้ ผมก็ไม่ได้ใส่เซตอะไร <laughs> ไม่ได้ใส่เซตอะไรดีๆเลย ปะปนมั่วชิบหาย ก่อนนะ เรา เราเข้าใกล้สู่ไบโอมคิมสันแล้ว อืม ปืนเลเซอร์แม่งโคตรสว่าง โอ้ อะไรวะเนี่ย ชิบหาย เจ็บเจ็บ วิธีการอัญเชิญบอสเราก็คือ ทุบหัวใจ ทุบออฟ รูปร่างหัวใจ ครับทอดหน่อย อืม เจอแล้วเจอแล้ว กินเลือดก่อนจะตายแล้ว จะตายเว้ย แค่นี้กูก็จะตายแล้ว เฮ้ย หัวใจหัวใจ เอ๊ะ ผมว่าผมลืมอะไรสักอย่างว่ะ เอ่อ ที่ขุด มันขุดไม่ได้นี่หวะ อ่า เดี๋ยวช่วงนี้ผมว่าผมต้องตัดละ ขอตัดเลยแล้วกัน เอาละครับ กลับมากันต่อเลย ผมบอกว่าผมจะไปเอาระเบิดก็จริง แต่ผมได้สร้าง arena platform ไว้แล้ว เพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกรอบหนึ่ง ผมก็เลย ได้ทำ arena platform รอไว้ เพื่อจะมาสู้กับบอส เอ้ย แต่ผมก็ว่า ผมขอไปดูเวลาด้านนอกก่อนผมว่า โอ๊ะ เหี้ย กูจะมาตายอย่างนี้อีกแล้วเหรอ ถือล่มไว้เลย เดี๋ยวตาย ตัดคลิปมาก็จะโชว์โง่ตายให้เขาดู เสียงแบบนี้มันดาวตก ฮัลโหล จุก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  เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ เกือบตาย เอาพอดออกก่อน นี่ ขอไปตัดไม้ก่อนละ จุ๊บจุ๊บ มืดชิบหาย ถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรอย่างที่ผมเห็นก็ ก็งั้นแหละครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไง หาย เอ้ย ตายไปมึงอะ เช็คก่อน ยัง ยัง ยังไม่พอหรอก ขออีก ขออีก ไปแล้วจ้า ตัดมาก็ยังไม่เตรียมพร้อมที่สุดเนาะ ตัวคุณเนี่ย ลง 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 ลงผิดทาง ถือล่มไว้เลย แปะหนึ่ง แปะสอง แปะสาม แปะแปะไป แปะสี่ แปะตรงนี้ด้วย อ่า แล้วเราจะไปอัญเชิญบอสกัน อันแรกก่อนเลย วางไว้สัตว์ กูไปแล้ว อุ้ยเหี้ย อย่า โคตรเกลียดเสียงเลยคิม คิมสันคอรับเลย สรุปจะเป็นคิมสันหรือคอรับเลย โอ้ ได้เลย ว้าว Crimson Heart เป็นสีเขียวด้วย เรียบร้อย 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 เอาละครับ ท่านผู้ชม โอเคครับ โอเคครับ มากันต่อ เมื่อกี้ออกไปดูฝนฟ้าข้างนอกนะครับ ไม่มีอะไรมาก ห่างหายไป ห้านาที ท่านผู้ชมคงไม่โกรธหรอกเนาะ กลับมากันต่อ เราได้อัญเชิญ บอส Bane of Cthulhu มาละ อันนี้ อันที่ตัว ใน cursor เมาส์คือ creeper เลื่อยไม้ครับ แล้วเราจะเอาอะไรสู้นะ ธนูมั้ง ธนูก็เฮียละ เอ๊ะ มันต้องมีอะไรดีกว่านี้ เชื่ออย่างนั้น สัตว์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  ตายแน่ๆ ไปไหนแล้ววะ มาดิ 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 เสกลูกน้องมึงมา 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 ดู เออเออเออ เอาดิ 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 แค่ธนูกูก็ฆ่ามึงได้แล้ว ของที่กูคราฟมาทั้งหมดกูก็ไม่ได้ใช้หรอก เอาดิ เอาดิ สัตว์แรงแรงแรง โว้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 ไม่เล่นละ โห เฮ้ย ไม่ตลก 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 ใจเย็น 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 ไม่ต้องดูเลือดดูบอสแม่ง เฮ้ยเฮ้ย เชดเลือดเหลือสิบ ชนะได้ไงวะ โคตรเก่งเลยอะครับท่านผู้ชม อ่า เฮ้ย กูทำอะไรลงไป ปุ่ม บอสก็กระจอกอะครับน้องๆ เออ ลืมกดนี่ เฮ้ย แค่ไม่ได้อยู่หน้าจอนะ เก็บเก็บเก็บอันตรายอันตราย ยอด มาเปิดกล่องดู นี่ เราต้องการอันนี้ เอามาแทนอะไรดีวะ นี่ก่อนแล้วกัน ยังไม่ สี่คิติคัน สี่คิติคอล เออ นี้ด้วย แทนกัน แทนกัน ไม่ใช่ แค่นี้ก็รู้สึกว่าสตอง สตองแล้ว อืม อืม หัวใจกิมสันนี่เก็บไว้ไหนวะ ตรงนี้แล้วกัน ร่ำรวย ร่ำรวย ข้ามนี้ก่อนนั้นเลย ทิ้งเหี้ยของกากาก อืม บวกสอง damage งั้นหรือ ครับครับ ให้มันขับอะไรได้อีกวะ ไหนวะเนี่ย เฮ้ย กดผิด ขับอะไรได้มั้ง แค่เนี้ย งั้นก็เสร็จละ เก็บแป้ อ่า ขอดูเวลาคลิปก่อน จะเอาแค่นี้หรือจะไปต่อ เออดูเหมือนว่า เวลามันยังน้อยอยู่เดี๋ยวผม เออ แถมบอสให้ตัวหนึ่งแล้วกัน บอสนั้นก็ชื่อว่า Eater เอ่อ อ่า Worm of Eater กวานถูกใช่ไหมวะ อยู่ใน biome Corrupt เดี๋ยวผมจะเข้าอีก map หนึ่ง เออ แล้วตรงนี้ผมมีแผนว่าผมจะทำลงไปก่อน ทำ ที่วาง ชุดโชว์ ใช่ วางชุดโชว์ แต่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก รอกันหลาย part เลยกว่ามันจะทำเสร็จ เออ ไหนๆก็ไหนๆจะไปแล้ว เดี๋ยวขอตัดไปเจอกับอีก world หนึ่งเลย ตัด เอาละ เรามาถึงแล้วกับ world นี้ ดูเหมือนว่า world นี้กำลังจะเป็น Blood Moon of Rising อยู่ เออ แม่งเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ทำไมต้องมาเจอวันแบบนี้วันนี้อ่ะ โหเวอร์นี้แม่ง คอรับโคตรไกลเลย ของแค่นี้คงได้แล้วมั้ง ผมว่าเราอาจจะเดินทางนานหน่อย ผมจะตัดไปตอนที่ผมสร้างแพลตฟอร์มรอบอสเลย ตัดอีกแล้วเหรอวะ ก็ได้เพื่อท่านผู้ชม ตัด เอาละครับ กลับมากันต่อ ผมได้ของแปลกๆมากมาย อย่างเช่นว่า ไวท์เดทอันนี้ ไว ไว ไวเดท ไวเดท เอาเป็นว่าผมอ่านว่าเดทอย่างนั้นที่ไม่ใช่แปลว่าตาย แต่แปลว่า ชุดคลุมแต่งงาน ชุดแต่งงานสีขาว ใช่ใช่ใช่ เออ ผมจะพังออฟด้านไหนดีวะ ด้านที่มันออกมาง่ายๆ เอาก่อน เชี่ย อย่าพึ่ง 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 ใจเย็นๆไอ้น้อง น่ารำคาญจริงวะ เอ้ยทำไม โอ้ กำลังจะว่าเลยว่าทำไมผมขุดไม่ได้วะ อย่างนี้นี่เอง แปะหนึ่ง กูไปแล้ว ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มสิเพื่อน ระวังตกแปะไว้ ตรงนี้ก็ระเบิดน้อย เชือกของอย่างรกเลยอ่ะ ได้แต่อะไรมาไม่รู้ชุดเกราะ เพิ่มความเร็วโจมตีปืน โหปืนเดลี่ มาดิ มาดิ สวย สวยค่ะ สวย สวยไหมคะ เหี้ยตลกชิบหายเลย โว้ว แม็กซิมัมมานา แทนลูกโป่งกระโดดย่อยๆเลย เอ๊ะ ไม่ต้องใช้หรอก อะไรของกูเนี่ย ก่อนหน้านั้นผมก็ทำลายไปอันนึงแล้ว เฮ้ย เอ้ย เอ้ย จ้ะ ปุ่ม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเชี่ยกูยังไม่ทันเต็มตัวเลย ไปไปงี้ก็ได้เว้ย เอาดิเอาดิ กูเหยียบอ่ะ กูตายแน่เลย ตายแน่เลยตายแน่เลย หูรอดได้ไงวะ หนู นี่อะไรวะไอ้หนอน เอาเป็นว่า ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ